พี่ป้อมวินิตนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องเริ่มแล้วเหรอ
แล้วเราค่ะเดี๋ยวเราสักครู่นะคะรอคนก่อน
อะ
อ๋อเหรอ
อะไรวะอ๋อเริ่มแล้วนะคะแต่เราสักครู่อะ
แม่ แม่ดูรีบแม่ดูรีบนิดนึง <laughs> เราคนเข้ามาก่อน
ไม่ได้รีบแล้วเราก็แบบว่า
อันนี้คือในเพจแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ป้อมวินิตเนี่ยเพจนี่
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูแชร์เดี๋ยวหนูช่วยแชร์
เดี๋ยวหนูจะเอาลิงก์ให้แม่นะคะแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
ของหนู delay เยอะมาก
เหมือนกันมันแบบ
ยังไม่เห็นขึ้นเลยค่ะ
อยู่ในเนี่ยก็กว่าจะขึ้นมาแบบว่า
เพจนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวกำลังจะส่งลิงก์ให้แม่
อ๋ออ๋อยังไม่ได้อ๋อมีหลายเพจ
อืมเลิศนะใส่ลุก
สวยไหมคะแม่
ค่ะแซนแชร์ไปในกลุ่มแล้วค่ะ
ตึกแล้วเรายังไงต่อ
ไปทำให้แม่
โอเคมีไผ่เข้ามาหรือยังเอ่ย
มี11คนแล้วค่ะตอนนี้
11 คนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนอันดับแรกนะคะ แล้ววันนี้ รู้อย่างว่าจะแต่งเป็นลุคอะไรให้
ดูรู้นิดนิดค่ะแต่ยังไม่รู้เลยว่าโทนหน้าจะออกมายังไงชุดเชิ้ตพร้อมมาให้ แม่รังสรรค์เลยแล้วแต่แม่เลย
ได้เลยได้เลย
นะคะ
เหมือนแม่จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
<laughs> นี่กลัวกลัวคำว่ามีเซอร์ไพรส์นี่แหละค่ะ
ไม่มี ไม่มีหรอกเซอร์ไพรส์แต่เป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวค่อยดูกันว่าเอ้ยจะออกมาเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเซอร์ไพรส์ก็คงไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์หรอกเราก็เน้นที่เขาแบบดูสวยอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นแพรรี่แบบแต่ง
<laughs> หมกไว้ก่อนค่ะหมก ค่ะ
แบบมาหลายลุคมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ช่างประมาณ10 กว่าคนแล้วค่ะ
เออแสดงว่าเราหน้าเราก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะมีคนอยากแต่งเพราะนี่ก็ยังอยากแต่งอยู่เลยเพราะจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากเนาะเพราะว่า
<laughs> ค่ะแม่ป้อม
โอ้ยเห็นมาตั้งนาน
แม่ป้อมใช้คำว่าท้าทายมาก
แต่สิ่งหนึ่งคืออะไรป่ะที่เห็นอะเพราะว่าแต่งมาต้องสวยแน่เลยเพราะเราเป็นคนมีแก้มเพราะจริงๆมีคนชอบแต่งหน้าคนมีเนื้อ
<laughs> ค่ะแม่ ค่ะ มีคนบอกว่ามีแก้มดีใช่ไหมเวลาแต่งหน้าออกมามันดูเอ๊ะใครพูดหนูจำไม่ได้แล้วบอกว่ามีแก้มมาดีนะเขาบอก
ดี เออ ใช่มีแก้มมาดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะแก้มตอบก็ไปเติมฟิลเลอร์ให้มันกลมๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เขาดีตาเตอเขาเป็นคนตากลมหวานใสอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแม่
อุ้ยเดี๋ยว
เนี่ยหนูมาหาแม่หนูก็หน้าแน่นมาให้มาหาแม่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องลบใหม่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องลบใหม่แล้ว
จริง
บอกก่อนว่าอันนี้คือไม่ใช่ของแม่ป้อมนะคะอันนี้คือมาจากรายการของแม่ตุ๊กของแม่ตุ๊กเพราะว่าไปรายการ
ของแม่ตุ๊กของแม่ตุ๊ก แม่ของแม่อีกทีหนึ่งแม่ตุ๊ก
ผู้หญิงทำมาหากินค่ะของช่วง Workpoint ก็เลยอัดหน้ามา
ก็ยินดีด้วยเนาะที่แบบงานเยอะเนาะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยออกมาก็ตอนแรกก็ติดตามอยู่ยังนึกว่าอุ้ยตายนางจะอยู่ยังไงสุดท้ายคนเราก็ต้องอยู่ได้
ขอบพระคุณค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะ จะไปได้ไหม
ใช่ก็นางก็มีคนรักน้องรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะเออ
ค่ะ คนรักประมาณ1,500ค่ะแม่
อุ้ยตายเวอร์
คนเกลียดประมาณ50,000
จริงว่าจริงๆเขาไม่ได้เกลียดหรอกเราว่าเขา
เออ
ไม่ได้เกลียดหรอก
ค่ะแม่
เขารักนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงออก ประมาณนี้ยังไงคะแชร์กันเรียบร้อยหรือยังคะฉันจะได้แบบ
เออ
นั่นแหละเดี๋ยววันนี้ลองดูแล้วกันเนอะว่าจะแต่งยังไงซึ่งแน่นอนเราก็ต้องใช้ตัว product ของรันอยู่แล้วก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะที่แบบมาช่วยเราก็
อืม ค่ะแม่ ยินดีค่ะแม่
เนาะ ก็น่าจะเป็นตัวเนี้ยที่ว่าอยากจะลองแต่งให้มันเป็นรองพื้นสีใหม่สำหรับผิวสีโดยเฉพาะ
สีใหม่เลยค่ะเบอร์อะไรคะแม่
ใช่เบอร์4สีแทฟเฟิล
เบอร์สี่
ยังไม่ได้มีขายตามห้างมีขายเฉพาะในเพจของรัน
อืมค่ะ
ออนไลน์ของรันเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยยังคะ
เขาซุบซิบอะไรกันคะ
เขาก็จะดูว่าการ
<laughs> พี่ไม่เห็นแชร์ ลิงก์แชร์ลิงก์มาอะไรครับ
นี่อันนี้เดี๋ยวลองไปเลยกันช่วงที่ลองจะลองสีรองพื้นก่อนเพราะว่าอันนี้
อ๋อ แม่ยังมีให้ลองอยู่แล้วหน้าหนูแน่นขนาดนี้แล้วเนี่ย
โอ้ยรองพื้นเราสามารถตบทับได้ตลอดวันค่ะ
ตบโอ้โหแม่นี่ไปกี่ชั้นแล้วไม่รู้ตบไปอีก
จะบอกว่าสีผิวของแพรรี่อ่ะ จะหาสีรองพื้นจะค่อนข้างยากคือ
เพราะอะไรคะ
จริงๆแล้วเพราะว่าสีผิวมันอยู่ก้ำกึ่งมันมีความเข้มเป็นสองสี
ค่ะ
เนาะแต่ว่าถ้าจะหาดำก็ต้องใช้ช่างที่ชำนาญแต่ถ้าว่าไม่ชำนาญปุ๊บก็ หรือว่าคิดไม่ออกหรือว่าจะลองนู่นนี่นั้นเลือกเบอร์สีได้เลยเนาะสีแทฟเฟิลนี่เป็นสีที่คิดมาแล้วสำหรับผิว
อืม ทัฟเฟอร์
สีผิวประมาณนี้เลย
ทัฟเฟอร์
เนาะและไอตัวเนี้ยมันจะปกปิดพวกรอยคล้ำพวกรอยสีเขียวสีเทาที่มีอยู่ในผิวหน้าของคนสองสี
อื ม
ได้แบบดีมากอันนี้มาแล้วเมาท์มอยกัน
โอเคอ๋อแม่มีเพจของแม่
ใช่มีเพจก็ตั้งแบบอายิโนโมโตะเนาะไปไปมามาก็ต้องขอบคุณนะในเพจว่ามีคนตามแบบ
อายุโนโมโตะ เดี๋ยวหนูแชร์ให้
โอ้ก็เป็นแหลนละก็ดีใจแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นด้วยเพราะว่าโดยจริงๆแล้วงานเราจะเป็นงานที่แบบแต่งหน้าโฆษณาแต่งหน้า
แม่มีเวลาไหมหนูถามจริง
ก็พยายามจะมีเนาะก็ทุกอย่างมันก็ต้องสู้กันเนาะ
<laughs>
ขายข้าวขายของอะไรยุคนี้อะไรด้วยก็ต้องสู้กันไป
ค่ะแม่
แต่ที่ลองเนี้ยโอเคสีเนาะขนาดลองทับนะ
อันนี้คือทาทับนะคะทุกคน
ทาทับก่อนลองสีรองพื้นก่อน
ค่ะแม่
โอ้โหได้เลย
ได้เลยอันนี้ขนาดหนูลองมาแล้วชั้นหนึ่งนะ
อ่ะปิดความเขียวและเทานะตัวนี้
<laughs> ชอบคำว่าปิดความเขียวและเทาแสดงว่าแม่ตุ๊กคะทำไมแม่แต่งให้หนูเขียวและเทาคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> อ๋อ
หลวดหนูด
อ๋อหลวดนูนหลวดนูน
เพราะว่าหนวดมันก็มีความเทากับความเขียวเนาะอะไรตรงเนี้ยซึ่งสีตรงเนี้ยมันจะพอดีเลยเราก็ไม่ต้องแบบเคยเห็นรีวิวมาบางคนใช้ลิปสติกไปเพื่อปิดความเขียวว่าอันนี้ไม่น่าจะต้องแล้วเพราะว่าสีนี่
ค่ะแม่
อันนี้ลองดูก่อนแต่เดี๋ยวลุคที่เราจะแต่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นลุคอะไรเราก็ยังไม่บอกก็ทำการบ้านมาเยอะเนาะตอนแรกก็ว่าอุ้ยจะลุคนั้นลุคนี้ลุคนั้น
ลุกไหว อ๋อ ใช้คำว่าทำการบ้านมาเยอะ
ลุคไหนลุคนี้ลุคนั้นลุคไหนทำการบ้านมาเยอะหมายถึงว่าเราจะทำอะไรยังไงให้เขาดีที่แบบเขาจะออกมาแล้วแบบดูสวยดูอะไรอย่างนี้เนาะ จริงๆเพราะว่านี่ก็ติดตามตั้งแต่ตอนหนูบวชอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอ้
แม่มีความรู้สึกอยากแต่งหน้าให้หนูตอนเป็นพระไหม
ตอนนั้นเหรอ จะบอกอะไรว่ายอมรับว่าไม่ได้ตอนนั้นน่ะที่ตอนที่หนูเป็นพระแล้วรีวิวอ่ะเราก็อยากจะติดต่อไปรีวิวแป้งอยู่นะแต่เขาก็คิดอยู่ว่า
<laughs> สายขำมาก ค่ะแม่ ค่ะ <laughs> แม่หนูจะรีวิวแม่ไงเจริญพรเจริญพรญาติโยมทุกคนวันนี้มาก็จะมารีวิว
ครับ ก็ได้อะดิ เออไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นเตอก็นั่งคิดอยู่ว่าตายแล้วถ้ากูรีวิวให้จ้างแบบตอนนั้นเป็นพระมหาไพวันเนาะ
ค่ะแม่
ตอนนั้นถ้าสมมติให้พอมารีวิวแป้งรัน
พระรีวิวแป้งแล้วหนึ่ง
กูจะโดนทัวร์ลงหรือเปล่าวะแต่ตอนนั้นน่ะกระแสมันก็แรงโอ้โหอะไรไปของก็ขายดีแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นพระแล้วโอเคแต่เต็มที่ได้เลยค่ะตอนนี้อ่ะ
แรงมากแม่ ได้เลยแม่หนูรับนะ
รับมา
หนูไม่ติดนะตอนนี้
นะตอนนี้อ๋อนึกว่าตอนนั้นถ้าตอนนั้นจะนั่งเครื่องย้อนเวลาเนี่ยลองดูเนี่ยปิดออกมาแล้วแบบสีมันน่าจะพอดีเลยแล้วสีก็คือ
<laughs> ตอนนี้ค่ะตอนนี้ เบอร์ 4
เบอร์ 4เหมาะกับผิวสีนี้โดยตรง
การันเตอร์ ตูการันตี
มีลูกเพจบอกว่าอิจฉาพี่แพรรี่ที่ได้แม่ป้อมมาแต่งหน้าให้
ใช่ บาของแบบนี้มันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันถ้าเขาไม่มี
นะค้ะ ครั้งนี้พี่ป้อมมาค่ะครั้งหน้าพี่จิกเข้า
<laughs> ไม่ค่ะจริงๆก็อยากแต่งแม่จิ๊กอยู่นะจริงๆแต่งนางแต่สาวๆแต่งไปคุณแม่หลับไปตลอดเวลา เออจริงๆอ่ะก็คือแบบต้องขอบคุณด้วยที่แบบรับงานนี้เนาะเพราะว่าจริงๆก็เป็นหน้าที่แบบเออเพราะว่าเราดูแล้วอุ้ยมันตรงกับสีรองพื้นใหม่ของเราเลยอันนี้ที่จะออกแล้วก็แป้งแล้วก็ตัว product เนาะก็เดี๋ยวแต่งเสร็จก็น่าจะลุยงานเพราะตอนเย็นมีงานอีกใช่ไหม
โอ้ยินดีมากยินดีมากยินดีมากค่ะแม่ ที่ว่าเนี่ยนะคะเบอร์ 4 มีค่ะนั่นก็อีก <laughs> แม่ลุคหนึ่ง
<laughs> ต้องไปแต่งอีกป่ะ
อีกแต่งอีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าหน้าแน่นไปแล้วหน้าสวยแล้วก็ไม่แต่งละหนูก็ไม่แต่งเอาจริงๆถ้าแม่แต่งให้หนูแบบสวยแบบเป๊ะหนูก็เอาอย่างนี้เลยก็ประหยัดไปแค่ไปใส่
โอเคโอเคก็เดี๋ยว จริงป่ะ โอ้ยท้าทายอ้าวอีกงานหนึ่งไม่ได้เป็นอย่างนี้เหรอพี่แมน
ไม่อย่างนี้ค่ะนั้นเป็นรีวิวสินค้า
อ๋อก็น่าจะได้เลยเพราะว่า
ก็แต่งหน้าแล้วไม่ต้องพูด
ลุคที่จะแต่งอ่ะสวยจะเน้นสวยเพราะว่าเอาจริงๆไม่เน้นประหลาดไม่เน้น
หวาน
drag queen
<laughs> แม่พูดอย่างนี้รู้สึกอุ่นใจมากขึ้น
ไม่เน้น drag queen แล้วก็จะใส่ความเป็นแบบทันสมัยให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วอยากแบบเอาไปเผื่อเป็นรูปโปรไฟล์ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเนี่ยลองดูสีเนี่ย
เด็กควีน ดีค่ะแม่ ขอบคุณมาก มีคนบอกแม่เตรียมชุดไทยให้หนูด้วยเหรอ
อะไรนะ
แม่เตรียมชุดไทยไว้ให้หนูไหม
สารพัดชุดแต่เดี๋ยว
สารพั ด
สรุปตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะแต่งอะไร เนี่ยก็เป็นประมาณนี้
ค่ะแม่
เนี่ยลองสีรองพื้นและอันนี้น่าจะได้เลยนะก็บวกกับไอตัวแป้งที่คุมมันที่ดีที่สุดในโลกเพราะว่าเมื่อเช้ามีธานินช่างผมเขาก็บอกว่า
ค่ะแม่
มีคนฝากมาชมนะช่างแต่งหน้าสายนางงามเขาบอกว่าแป้งตัวนี้คุมมันดีมาก คุมมันคือแต่งเสร็จไม่ต้องซับเลยแล้วเดี๋ยวแต่งไปวันนี้หนูก็ไปทำงานต่อได้เลยเผลอๆแต่งเย็นอยู่ถึงตักบาตรเช้าจริงๆจริงๆไม่แล้วเพราะว่า
ไปได้เลยได้เลยดีค่ะดีค่ะ <laughs> ชอบสโลแกนแต่งเย็นอยู่ถึงตักบาตรเช้า
เอ
นะคะก็นอนในสภาพหน้านี้ไปเลย
อก็นั่นนะสิจริงๆเคยมีคนแต่งไปแล้วนอนได้ตรงนี้เนาะ
นะคะ
คุณจีน่าบอกว่าเอาให้เลิศ
ก
เอาอะไรมาไม่เลิศคะ
็ จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับพี่ป้อมด้วยเนาะถ้าแต่งแบบแพรรี่ออกมาไม่สวยกูก็โดนแกงเพราะเดี๋ยวนี้ <laughs> อันตรายมากเวลาทำอะไรในโซเชียลกูทำไปทีทัวร์ลงนะ
โอ้แบรนด์แม่ก็คือการันเตอร์ดูการันตีอยู่แล้วค่ะ
สารพัด ก็นั่นแหละก็นี่กี่โมงแล้ว
เที่ยงค่ะ
อ๋อเที่ยง1 นาทีก็เดี๋ยวเราก็ จะมาดูกันหรือว่าในคอมเมนต์อยากให้พี่ป้อมทำอะไรสามารถแบบเผื่อมีอะไรแบบปึ๊บปุ๊บปุ๊บ พลิกเกมได้ตลอดเวลานะหรืออยากแบบมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับที่เอ้ยเวลาเราถ้าสมมติว่าใครที่ติดตามแพรรี่มาแล้วแบบดูว่าเขาอยากให้เขาเป็นในแบบไหนก็แนะนำมาได้
ค่ะ
เอ้ยแต่อันนี้ที่ลองคือแบบ จัดว่าดีนะคือเวลาเลือกรองพื้นนะสีคอให้เข้าไปกับสีคอแต่จริงๆแล้วคน
ได้ไหมแม่ แม่หนูไม่เอาแบบ หน้าสไปซ์คอโค้กไม่เอานะแม่
โอ้ไม่สีนี่กลืนกันหมดเพราะว่าจริงๆแต่ที่แน่ๆคือสามารถปิดความเขียวและเทาบริเวณแบบ
ครับแม่ ได้เลยที่แบบมีแบบหนวดแบบเขา
ตรงนี้ได้ แล้วทำไมหนูไม่ไปยิงเลเซอร์อ่ะ
หนูยิงอยู่ค่ะแม่แต่มันยังมันเพิ่งครั้งเดียวมันก็เลยยังอยู่
อ๋อ แต่พวกนี้ยิงต้องยิงเรื่อยๆเนาะแต่ถ้ายิงปุ๊บก็ไหนๆก็
ใช่มันต้องยิงเรื่อย
Ulthera Thermage ในรถจะสวยเลย
ๆอะไรนะแม่
Ulthera Thermage
คืออะไรคะ
ก็พกยกกระชับยิงเลเซอร์อีกผิวเผลอแต่เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆเนาะ
อ๋อ ค่อยๆค่ะแม่ค่อยๆค่อยๆ
จริงๆฉันว่านะยังนึกไม่ออกเราวิวัฒนาการของหนูว่าอีกสักปีหรือ2
ค่ะแม่
ปีจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆก็ต้องมีการยกตายกคิ้วยกแก้มยกรูปหน้าอยู่แล้ว
มีคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นแพรรี่สวยจึ้งๆแบบที่ไม่เคยเห็นค่ะ
จมูก
อืม
แนวทางจะเป็นยังไงคะแบบที่ไม่เคยเห็นด้วย
โอ้โห แต่งเป็นเอเลี่ยนมา
แบบที่ไม่เคยแม่อย่าเอาให้
ไม่เคยเห็น
ล่าสุดจะแต่งดิฉันเป็นเอเลี่ยนแล้วมึงแม่นั่นคือสวยเหรอ
ถ้าเอเลี่ยนขอกลับบ้านเอาพวกแบบเอฟเฟกต์ก่อน
แม่นั่นคือไม่ขายสวยสิแม่
ไม่เสียนี้ใครๆก็รู้อยู่ว่าฉันน่ะเป็นแนวสายสวยอยู่แล้ว
ขายสวย
สายสวยเซเลบริตี้สวยหรูเน้นดูแพงนะคะเราจะไม่ฟาดจนเสียสตินะคะเพราะว่า
อะไรคือ
แต่งหน้ามาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องแบบแต่งแบบมีสติสตางค์นิดนึงดูดีแล้ว
ค่ะแม่ ค่ะ
ล่าสุดทุกคนคะดูคุณป้อมมินิแต่งหน้านะคะจะส่งหมอศัลยกรรมไม่ได้นะคะมาคอมเมนต์ค่ะ
ก็ดูแพง คือยังไงวะ
จะเริ่มจะปรึกษาหมอศัลยกรรมแล้วจะเริ่มจะอัพหน้าแล้วดู
มีคน
อัพหน้าเหรอ
แต่งหน้าก่อนค่ะทุกคน
ก็ปรึกษาได้เพราะจริงๆเราก็ทำมาบ้างเราก็มีวิธีการทำยังไงให้แบบประคับประคองให้มันออกมาแบบดูดีนะฮะ เนาะ
มีคนบอกอยากรอดูต้องรอค่ะ
ต้องรอดูเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าออกมาจะเป็นยังไงแต่ว่าคงยังไม่แต่งในไลฟ์เพราะว่า
อย่าแต่งนะแม่อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนของดีต้องดูทีเดียว
แต่ก็ไม่รู้นะเราก็มีอันนี้มานะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
วัดชีพจรหัวใจค่ะ
จริงเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแปะเทปค่ะแปะแล้วแบบดึงอย่างนี้
ทำไม เพื่ออะไรคะแม่
โอ้ยกรูปตามีการเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยแล้วก็คือเล่นกลเยอะแต่ออกมาแล้วจะดูไม่เยอะคือที่เตรียมการเอาไว้เนาะแต่ว่ามันจะเหมือนไอ้ที่วัดชีพจรหัวใจจริงๆแล้วที่วันนั้น
อันนี้ขนาด นี้คือไม่เยอะแล้วครับ
ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางรูปหน้านิดหน่อยเพื่อที่จะง่ายในการแต่งเราจะไม่ต้องแต่งแบบอะไรที่มันแบบ
มีคนถามว่าแม่รับฉีดหน้าด้วยเหรอคะ
ไม่รับ
แม่คือหมอแม่เป็นหมอกระเป๋าเหรอคะขออนุญาตไม่ใช่
แต่ถ้าฉีดได้ฉันก็ฉีดได้นะแต่ถ้าฉันทำตาสองชั้นเป็นฉันก็ทำตาสองชั้นสวยนะเพราะว่าบางทีแบบว่าแต่งหลอกกำลังบอกเหรอว่ามีคนรับฉีดหน้า
อ๋อ มีคนถาม นี่มีคนถามค่ะแม่ป้อมรับฉีดหน้าด้วยเหรอคะนี่คือนางถาม
ที่ลานจอดรถค่ะเจอป้อมมีที่ลานจอดรถ
ใครว่าคุณเอกชัยวงลำแปแกงแล้วหนึ่งแต่รูปโปรไฟล์นางเป็นรูปใครอ่ะมาริยาเหรอ
แกงมาก แกงมาก มาริยา
โอเคเป็นรูปที่ฉันแต่งโอเครักนะจุ๊บจุ๊บ
โอเค แม่แต่งมาริยาเหรอ
ก็รูปเนี้ยที่นางแต่งกับฉันแต่ง
อื
ตอนนั้นรู้สึกเป็นรูปส่งกองสวยหรูเน้นดูแพง
ม อย่างนั้นเลยหนูขอแบบนั้นได้ไหมคะแม่
จริงๆได้สิจริงๆแล้วไม่ว่าใครอะไรก็แล้วแต่จะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะสุดท้ายลุคหน้า การแต่งหน้าก็ต้องเป็นลุคที่แบบดูจับต้องได้
ค่ะแม่
ดูจับต้องได้สวยดูแพงๆไม่ใช่ว่าแต่งไปแล้วปุ๊บแล้วแบบยกเว้นจะเป็นแบบ เป็นอะไรที่ณ moment นั้นหรืออยากทำอะไรที่แปลกๆแต่ว่าอันเนี้ยตั้งใจที่ทำให้เป็นรูปที่แบบอุ้ยเอาไปใช้งานได้เลยอะไรเงี้ย
มีคนบอกว่าอยากเห็นแต่งหน้าแบบสายฝอคมคม
คือหนูจะได้เปลี่ยนโปรไฟล์ครั้งหนึ่งหลังจากที่หนูมาออกรายการกับแม่ใช่ไหมคะมาให้แม่แต่งหน้าให้
ได้เพราะตอนนั้นใครบอกว่า สมองไม่เหลือละ
<laughs> แม่เมื่อคืนแม่
มันกินข้างในหมดแล้วเหรอ
มันกินไปหมดแล้ว
เมื่อคืนแม่ได้นอนไหมครับ
ไม่ได้มีคนบอกว่าแพรรี่อ่ะอยากแต่งหน้ากับพอแต่งกับเราปุ๊บอยากได้รูปที่เอามาใช้เป็นโปรไฟล์ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็ตั้งใจอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะ
ค่ะแม่
ล่าสุดเขาจะเอฟต่างหูแล้วค่ะ
ไม่ได้ค่ะ แม่ทองจริงนะแม่
ชอบตรงเป็นหยินหยางนี่แหละ
เอออย่างนี้มันเป็นธรรมะ มันเป็นธรรมะสอนธรรมะได้ดีใจ
เออ โอ้ถามหน่อยสิแล้วทุกวันนี้ยังมีธรรมะอยู่ไหม
<laughs> มีแม
จริงมาก
่ทำงานก็ทำงานด้วยธรรมะบริหารด้วยธรรมะทำงานแบบไงให้รู้สึกว่าเราสุข
ไม่ได้ทิ้งสิ่งที่เคยทำมาใช่ไหมคุยได้ใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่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 แม่ไม่ไม่ ได้หมดทุกเรื่องเลยโดยเฉพาะดี
เพราะจริงๆแล้วตั้งใจมาก่อนหน้าเนี่ยก็ตั้งใจจะอยากจะมาคุยเพราะจริงๆแล้วก็เป็นคนแบบสายมูแต่ก็ไม่ได้ถึงกับธรรมะแต่
ค่ะแม่ อืม
เรามาเจอคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาเยอะกว่าเรา
เอาเรียกว่าศึกษามาพอแล้วครับแม่
เฮ้ยมาถึงขนาดนั้นเขาเรียกปฏิบัติแล้วก็คิดว่า
เอา ค่ะแม่ ค่ะแม่ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
จริงๆแล้วไม่อยากอุ้ยเลเวลเธอน่าจะสูงกว่าฉันเยอะเพราะว่าโอ้โหเคยอยู่
หนูเจออะไรมาเยอะมากค่ะแม่
เคย เขาเรียกว่าเคยจริงๆฉันเคยคุยกับพระเนาะ
ค่ะ
ไม่รู้คุยได้หรือเปล่ามันจะดึงไปดราม่าหรือว่าเอาคร่าวๆนะเราเคยคุยกับพระผู้ใหญ่ที่เราไปหาท่านน่ะ
ค่ะ ค่ะแม่
แล้วเขาก็บอกว่าโซเชียลอ่ะทำร้ายพระเยอะเหมือนกันตรงที่ว่าทำไมเกิดอะไรนิดเดียวปุ๊บแล้วคือเขาก็คุยในเรื่องที่แบบน่าเห็นใจนะคนที่เคยบวชเป็นพระหรือคนที่เป็นพระ
ค่ะแม่ค่ะแม่
ต้องห้ามทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้แบบมาเยอะมากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโซเชียลทำร้ายเขาก็บอกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเขาสติสตังไม่ดีจะมีคนเห็นใจเขาไหมที่เขาทำอะไรผิดพลาดอ่ะคือเหมือนทำดีมาตลอดแต่ว่าทำผิดไปครั้งเดียวกลับกลายเป็นโซเชียลแบบถล่มคนที่ทำอันนี้น่าเห็นใจเนอะฝากไว้คิดแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเราคงคอมเมนต์อะไรได้ไม่มากกว่านี้เพราะว่าเราก็มีแค่หางอึ่งเนอะเราก็ไม่ได้เคยปฏิบัติหรือว่าอะไรก็ยังเคารพอยู่นะที่คนที่เคยปฏิบัติมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็โอเคแล้วล่ะมาถึงตรงนี้เราก็
ค่ะค่ะแม่ อืม ค่ะ ค่ะแม่ ค่ะแม่ ค่ะ
move on ทำในสิ่งที่ก็ หลังจากนั้นคงน่าจะได้คุยกันหลายๆหลายๆอันเนาะอาจจะปรึกษาเรื่องธรรมะอะเนาะ
ยินดีค่ะยินดีแม่ยินดียินดียินดีค่ะยินดีมากๆทำมา
อาจจะปรึกษาเรื่องธรรมะกันเนาะเพราะจริงๆแล้ว จริงๆแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของงานเนาะเราก็มากลับมาต่อในเรื่องของงานอยู่ก็เดี๋ยวในลุคที่
ค่ะแม่
จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวคอยดูแล้วกันเพราะว่าอยากจะให้แพรรี่แบบไปทานข้าวก่อน
มีคนบอกว่าแต่งแบบแม่ชมไปเดินพรมแดงที่เมืองคานไปเลยค่ะ
อ๋อแน่นอนสิจ๊ะมาตรงนี้แล้วเนาะ
<laughs>
เนอะแต่สีรองพื้นดีดี
อ้าวมกมาสีรองพื้นหนึ่ง
อ้าวการนี้ก็ต้องขายของป่ะ
แม่เอาแม่ออกไปถึงไหนแม่กลับมาได้หนูช่วยแม่ขายเลย
สีแทฟเฟิลนะ
เบอร์สี่
สีแทฟเฟิลนี่ขนาดแค่ลอง
เบอร์สี่แล้วแม่มีให้หนูกลับบ้านหรือเปล่าหรือว่ายังไม่ได้ขาย
อ้าวมาขนาดนี้ไม่มีก็แย่แล้วมั้งพร้อม
อ้าวมี
มีให้ค่ะแต่ไม่มีขายตอนเนี้ยงง
จะเดี๋ยว ไม่แต่สีนี้มันจะขายเฉพาะใน
ให้เท่ากับก็เดี๋ยวหักค่าตัวไปเลย
จริงๆไม่หักค่ะไม่หักค่ะเพราะจริงๆแล้วไอ้สีเนี้ยมันจะขายมันจะใช้สำหรับส่วนมากจะเป็นช่างใช้ที่แบบว่าไปเจอสายฝอหรือผิวสีแทนอะไรอย่างเงี้ยแต่คนธรรมดาก็ใช้ได้แต่จะบอกว่ารองพื้นของเราไอ้พวกสำหรับผิวสองสีจะบอกว่าอะไรว่า ถ้าไปดูตามช็อปอย่างเช่น Eve and Boy หรือพวกวัตสันหรือ สีสำหรับผิวสองสี
หายาก
ของขาดไปหลายหลายหลายล็อตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นะคะแม่
ก็เป็นอันว่าเราแค่นี้ก่อนดีไหมแพรรี่จะได้ทานข้าว
อ๋อ เดี๋ยวครับแม่มาหนูมานั่งไลฟ์ก็คือแค่นี้เลยเอาอย่างนี้เลย
ไม่ เดี๋ยวมีแต่งหน้าอีกแล้วก็มีลุคที่เสร็จอย่าเพิ่งสิ
โอเค โอเค
เพราะว่าจริงๆเราก็อยากจะให้เห็นแต่ว่าเนื่องจากแบบโอ้โหถ้าไลฟ์ไปด้วยอาจจะไม่ถนัดเพราะว่าไม่ถนัดด้วย
ไม่ดีไม่ดี ได้ค่ะแม่ได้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 
เราก็อยากจะแบบว่าเต็มที่กับงานนิดนึงเดี๋ยวเรากลับมาดูในแบบที่เสร็จแล้วหรือใกล้จะเสร็จอาจจะมีแค่เติมปากนิดนึงหรือในลุคที่เสร็จแล้วดีกว่า
อ่ะ ได้ค่ะแม่ได้แม่
จะได้เซอร์ไพรส์กันเดี๋ยวคอยติดตามเนาะกลับมา
ได้แม่ ได้แม่ค่ะ
อันนี้เหมือนมาทำให้อยากแล้วก็จากไปนะคะทุกคน
ยังไม่จากสิมาทำให้อยากแล้วก็ให้รอดูอยู่ว่า
รอดูนะคะรอดูรอดูรอดู
รอชมนะ
เป็นอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องจัดที่จัดอะไรกันอีกเยอะ
อีก7 วันเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
ได้
ว้ายมันจะถึงขนาดนั้น
ไม่ถึง
7 วันนี้ก็คือพร้อมเผาเธอค่ะได้จะ7 วัน พร้อมเข้าพร้อมขึ้นเมนค่ะ
ได้เลยเนาะอ่ะอย่างนี้ก็มาเพราะว่าแพรรี่วิ่งงานมาน่าจะหิวข้าว
ได้เลยได้เลย
ได้ค่ะแม่
ด้วยอะไรด้วยกินข้าวก่อน
โอ้แม่รู้ใจหนูมากขอบคุณค่ะ
<laughs> เรารู้สิคนวิ่งงานคืออะไรหิวข้าวอยากพักอยากแบบ
คือ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะทุกค
หลายสิ่งอย่าง โอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับสวัสดีครับ
น บ๊ายบาย